เมื่อมื้อวานนี้เนาะ
ครับ
180316เนาะเสี่ยเอก
180316
ออกได้เมื่อคืนนี่ออก81ตรงได้เสี่ยเอก
เออ
แล้วก็แม่ครูบอกว่ามีเก้า
ครับ
ว่าจะบอก FC เพิ่นเนาะแม่ครูว่ามีเก้าเด้อค่ะเมื่อคืนนี่
อืม
ออกเก้าอีค่ะเสี่ยเอก
ครับ
59 นี่
59
เมื่อมื้อวานนี้เนาะ
ครับ
180316เนาะเสี่ยเอก
180316
ออกได้เมื่อคืนนี่ออก81ตรงได้เสี่ยเอก
เออ
แล้วก็แม่ครูบอกว่ามีเก้า
ครับ
ว่าจะบอก FC เพิ่นเนาะแม่ครูว่ามีเก้าเด้อค่ะเมื่อคืนนี่
อืม
ออกเก้าอีค่ะเสี่ยเอก
ครับ
59 นี่259
59 เลขทะเบียนรถเก๋งก็คือ256งวดนี้เสี่ยเอกมักหลายงวดนี้
แม่นค่ะ ฝันวันฝันเนาะเสกฝันเกี่ยวทะเบียนรถเก๋งคันนั้นเนาะ
ครับ ครับผม
2256 วันจะฝันเกี่ยวฝันว่ายู่เลยเสีย
ครับผม
ยู่ออกไปยู่ไปข้างหน้าแล้วเนี่ย
อืม
อันเลขออกถนนใหญ่ไหม
อืม
ตัดหน้ารถตู้เขาตายค่าทีเลย
เออ
ทะเบียนรถ2256คือกัน
2256คือกัน
คันเก่าเฮา2259ได้เสก
อืม
ก็อย่าลืม259กับ256นี่ล่ะถามว่าซื้อนี่ปูว่าท่านได้กลับหัวก็คือกลับหัวตัวนี้
อืม ครับผม
ว่าซื้อแต่56ว่าลืมซื้อ59
<laughs>
ได้ไปเบิ่งอะค่ะ
ครับ
ที่ว่าปูว่าบ่ทันได้ถือก็บ่แน่อาจสิเป็นตัวนี้ก็ได้หรือว่าอาจสิเป็น62ก็ได้
อืม
เพราะว่าซื้อ29ไว้หลายว่าท่านได้ซื้อ26
อืม
ที่ซื้อ29เพราะหยังเสียเอกมาจาก 972 972มาจากเลขถูกเป็นบ่
อืม ครับ
972นี่มาจากปูบอกว่าอิหยังก่อเสียเอกพญานาคกันบ่
ครับ
นี่ล่ะ972 27นี่27นี่เสียเอกแล้วมันตรงกับความฝันน้องหญิงเนาะ
อืม
แล้วก็ตรงกับบ้านเลขที่ที่น้องหญิงอยู่พร้อม
ครับ
572เมื่อนั้นอัญเชิญปู่เพิ่นไปกะได้527เนาะ
572 อืม 527
ค่ะเดี๋ยวมื้อวานนี่ปู่เว้าเรื่องพญาองค์ปู่พญานาคกับปู่เวสสุวรรณเพิ่นเถียงกันบ่
ครับ
กำลังเถียงกันว่านางรำมีกี่คนเนาะ
ครับ
นั่นล่ะกะถาฟังอีกเทื่อนึงว่าปู่สิว่าจังไดค่ะมื้อนี้
ครับผม ครับผม
เรารอบสุดท้ายเราก็สิมาสรุปอีกเทื่อนึง
ครับผม
ว่าตัวใดจังซี่นะ
ครับ
ถามว่าวันเล่นตัวใดมักตัวใดจังซี่ปู่ก็บอกให้ได้ยินนำกันปู่บ่ได้กระซิบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บอกเจ๊แตงโมก็บอกตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
บอกเดี๋ยวฟังเสียงจักหน่อยเนาะ
ค่ะที่แปลกหมู่ก็มีแต่เสี่ยเอกเลยค่ะ 16ค่ะให้เสี่ยเอกเนาะค่ะ
ครับ 16
ให้เสี่ยเอกผู้เดียว
แม่นค่ะ
16
16ให้วัน
ค่ะ
19ให้เจ๊แตงโม
18
18แต่ว่าปู่บอกว่าแตงโมหันอยากได้รถให้ไปเอา
18มาเมื่อคืน
17 ให้ไปเอา
อะไรครับ
70 แม่นบ่ให้7ให้ไปเอา71บ่
70ค่ะ ค่ะ
70ปู่ก็เลยเขียนให้ 701 701กะมาจากนึก
ค่ะ 70
แดน
ค่ะมาจาก70คือเก่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันบ่70นะคะมันเป็น71นี่นะ
ค่ะ
71ก็ออกมาขึ้นเนี่ย
ค่ะ
7กับ11นี่
บ่
117นี่มันออก <laughs> น้อยมาขึ้นนี่
ละอันนั้นก็คือ ไอ้คือจัง101นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นหยังคือว่า101ก็คือ101อันนี้ก็สิเป็น71ก็สิเป็นนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะจังใดแล้วให้ปู่เพิ่น มันค่อยสิมาสรุปอีกเที่ยหนึงเจ๊แตงโม
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าฟังปู่ก่อน
ค่ะฟังปูแล้วก็ให้พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไว้
ค่ะ อันนี้สรุปมื้อคืนนี่ให้ FC เพิ่นฟังซื่อๆ
ครับ
เนาะค่ะ
ค่ะ สรุปมื้อคืนให้ FC เพิ่นฟังซื่อๆแต่มื้อวานนี่บ่ได้เขียน17ลงเพราะว่า
อืม
ก็สิฮู้เนาะก็เขียนหลายแล้วนะคะ
ค่ะ
เลข17นะคะ มันเลยบ่ได้เขียนลงในกระดาษนี่เนาะ
ก็เตรียมสมุดปากกาไว้กับพี่น้อง
ค่ะ
FC ค่ะเตรียมเลยฟังคำบอกคำจาของครูไปพร้อมๆกับทางช่องนะคะ
เพราะว่า ปู่บอกวันแต่ตองวดเด้เจ๊แตงโม
จ้า
บอกแต่ตองวดบอกว่าให้ไปตัดต้นมะขาม
ค่ะ
79ต้น เตรียมไว้
79 ค่ะฟังดีๆนะคะ
ค่ะ
FC 79ค่ะก็ไปตรงกับเลขของครูที่มะขาวเนาะ
เจ็ดเจ็ด แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
79ต้นค่ะ
79ต้น
โอ้ 79
คือวันนี้มาเขียน 719 ค่ะ
โอ้
<laughs> อย่าลืมเลข3 ตัวนำ 719
กับค่าน้ำมันนะคะค่าน้ำมัน18บาท
ค่ะ
ผู้ใดมายามใด FC มาปู่ก็ให้18บาทเนาะไปเติมน้ำมัน
ครับ
ค่ะ ตาเลขอันนี้จะเอกตาปู่ก็เว้าถึง
ครับ
แต่ว่านี่
อืม
วันที่2ที่ปู่ให้วันเนี่ย ไป เหมาน้ำ
อืม
ไปเหมาน้ำแม่
ค่ะ
ยังค่ะแม่ ศิภาพรบ่นิภาพร
นิพาพร
ค่ะแม่นิภาพรเนาะให้ไปเหมาน้ำเนี่ยเจ๊เอกเบิ่งดู
ครับ
จาก9เป็น6
จาก9เป็น6
อันนี้ทะเบียนรถเพิ่น792 แต่ว่า
อืม
อันที่ปู่ให้นะเป็นเมานะ672
ค่ะ
ก็ตัวเดียวกัน
วัน
แค่กลับหัวลงมาซื้อ
ค่ะค่ะเมื่อคืนนี้เนาะเจวัน
ค่ะ แม่นเมื่อคืน
ค่ะให้น้องหญิงฟ้าฝันคิวอันบ่ปูให้อาจจะเป็นเก้า
ครับ
ปูให้เจ็ด
แม่นค่ะ
เออ
972
972ครับ อันนี้เตรียมลำ
ค่ะ ขอกราบสวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรอติดตามเนาะค่ะ มื้อนี้มื้อสันวันดีแม่ครูขออวยพรเนาะค่ะ ขอให้ FC สุผู้สุคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ ใส่วันที่ 16 สิงหาค่ะ ขอพรจากองค์ปู่ตา ปู่ชีพขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซอง พร้อมทั้งองค์ปู่พญานาคนะคะ ทุกรูปทุกองค์นะคะ ที่รับรู้ เพราะว่าลูกหลานก็รำคารวะนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 15 นะคะ ไปรำสักการะบูชาเทพไทยเทวา แล้วก็พร้อมทั้งสถานที่วัดปู่เททอง หรือว่าวัดป่าบ้านมืดนะคะ ยอดผ้าป่านะคะ ได้ 180,316 บาทนะคะเด้อ ค่ะ เขียนไว้นะคะ ยอด ก็ลองไปลุ้นลองเบิ่งมื้อนี้นะคะ หยิบจับมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ตาจักสิว่าจังใดนะคะ แต่ว่าแม่ครูก็ทำพิธีรำถวายรำบวงสรวงซะก่อนนะคะ แล้วจังขึ้นไปคุยกับปู่นะคะ ค่ะ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพาย่ำหน ขอรำถวายท่านเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง จากกล่าวคำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองโจงลูกมาขอกราบเจ้าถวายพันยิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกพลังถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานวังอึงบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกพระรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
สาธุ สาธุ ไปนำกันครับ FC ครับผม